สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ แปดสิบเก้า สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเรื่องหวย แน่นอนครับเงินที่ ได้มาไว ถ้าเราใช้เงินไม่เป็นมันก็อาจจะหมดไวเหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้ ผมก็มีอีกหนึ่งเรื่องราว ของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่แหละ ซึ่งไม่น่าเลยผมเองก็ ให้คำแนะนำในตอนนั้นแต่น้องไม่ได้ทำตามนะครับ โดยน้องคนนี้ ขับวินอยู่กับพวกผมนี่แหละ น้องเองก็ติดสล็อตเหมือนกันนะครับ แต่น้องอ่ะ ไม่ได้เติมเยอะเล่นเยอะ แล้วในปีสองห้าหกห้า น้องได้ถูกหวยสามตัวตรง ได้เงินมาประมาณแสนกว่าบาทโอ้โหตอนนั้นน่ะคนพูดเยอะมาก น้องเองก็ได้ซื้อน้ำ ซื้อข้าวเลี้ยง พวกพี่ๆที่วินนะครับ แล้วทีนี้ผมได้คุยกับน้อง ผมก็แนะนำน้องไปว่า มอเตอร์ไซค์เราเก่าแล้ว เราซื้อใหม่ดีกว่าไหม มันได้ของว่ะ ถ้าเองเก็บเงินไว้ในบัญชีอ่ะ มันอาจจะหมดก็ได้ พี่ก็ห่วงว่ะเพราะว่าพี่เห็นมาหลายคนแล้ว ถ้าเก็บเงินไว้ในบัญชียังไงก็หมด มันอาจจะไม่หมดครั้งเดียวหรอกแต่มันเติมเล่นเติมเล่นไง คิดว่าตัวเองมีเงิน ผมก็แนะนำน้องอย่างนี้แหละในตอนนั้น อย่างว่านะครับนานาจิตตัง เวลาน้องไปเจอคนอื่นเขาก็บอกว่าไปออกทำไมรถมอเตอร์ไซค์เองเก็บเงินไว้ดีกว่าดีที่สุด เองไม่ต้องเป็นหนี้ใคร ซึ่งมีหลายคนมากเขาแนะนำให้น้องอ่ะ ฝากบัญชีประจำบ้างอะไรบ้าง แล้วน้องเองก็เลือกเชื่อคนอื่นนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองอ่ะติดสล็อตอยู่ ตอนนั้นเริ่มแล้วนะครับ เริ่มจะเติมเล่นทุกวันแล้ว ผมเห็นว่าในช่วงนั้นน่ะ น้องอ่ะมีเงินนะครับก็อยากจะตัด ช่องทางในการ โอนไปนะครับเลยต้องให้มีของ รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันเกี่ยวข้องกับเราอย่างแน่นอนถ้าเราซื้อใหม่คือเราไปรับจ้าง หาเงินได้ แต่ผมไม่ได้แนะนำให้น้องน่ะเอาเงินไปซื้อทองนะครับ เพราะว่า เวลาซื้อทองมาน่ะ เก็บไว้ก็จริง เวลาวันหนึ่งเราหมดจากพนันหรือ หายืมคนอื่นไม่ได้เราจะมองหาทองแหละ สุดท้ายก็ขายนะครับหลายคนแล้วนะครับที่มีความ คิดอย่างนี้แล้วก็หลายคนแล้ว ที่ผมเอามาเล่าในช่อง โดยรวมก็จะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ผ่านมาหลายเดือน ผมก็ได้ยินข่าวว่าไอ้น้องคนนั้นน่ะ เงินเริ่มหมดแล้ว น้องก็ไปบ่นให้พวกลุงฟังนะครับ อ่ะผมเองก็ไม่ได้พูดอะไร ตอนนั้นผมก็ทำงานด้วยก็ไม่ได้มีเวลาคุยกับน้อง และแล้ว ต้นปีสองห้าหกตอนนั้นผมยังไม่ทำ YouTube นะครับประมาณเดือนมกรานี่แหละ หมด ไม่เหลือแล้วเงินถูกหวยน่ะเกลี้ยงเลยไปกับการพนันทั้งหมดเพื่อนยืมบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ น้องไปนั่งสุมหัวกับคนเล่นนี่แหละวินก็ไม่ออกไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เล่นอย่างเดียว แล้วสุดท้ายก็มากู้หนี้ยืมสินเขาเพราะว่ามันมีคนที่วินน่ะเขาปล่อยเงินกู้รายวัน และไอ้น้องคนนี้มันก็เอาเขาก็มาคุยกับผมเขาบอกว่ามันถูกหวยต้องเป็นแสนแต่มันมากู้เงินเฉยเลย กู้ครั้งละพันสองพันอะไรประมาณนั้นแหละ และน้องก็ต้องวิ่งหาส่งรายวันให้เขา แล้วเผอิญวันหนึ่งมอเตอร์ไซค์ของน้องมันพังนะครับ แล้วกันมันก็มาจอด ตรงที่ผมจอดวินพอดีแล้วผมก็ขับมอเตอร์ไซค์มา ผมเองก็พูดกับน้องว่า พี่บอกเองแล้ว ให้เองอะซื้อมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่ตอนนั้นอย่างน้อยมันได้ของแต่เองไปฟังใครก็ไม่รู้ เองเอามาซ่อมอะ อย่างน้อยมันก็ต้องมีหลักพันขึ้นแหละ จริงๆพี่ก็ไม่อยากให้เองเป็นหนี้หรอก แต่ว่ามันเป็นหนี้แล้วได้ของไงมันมีประโยชน์กับตัวเรา เห็นไหมล่ะเองเก็บเงินไว้ในบัญชีเป็นยังไงล่ะ เติมเล่นจนหมดเติมเล่นจนหมด ซึ่งน้องก็ไม่ได้มีแฟนด้วยนะครับอยู่ตัวคนเดียว มีเงินเก็บหลักแสนนะก็ถือว่าโอเคแล้ว น่าเสียดายนะครับถูกหวยสามตัวตรง นี่แหละครับ บางอย่างก็เหมือนจะมีการจัดการที่ดี แต่ผลสุดท้ายก็ล้มเหลวนะครับ ทำตามใจตัวเองล้วนๆเลย แล้วคนแนะนำก็พอคนแนะนำด้วย ยุให้เติมยุให้เล่นแล้วก็คอยยืมเงินนะครับบางคนเนี่ย น้องมันก็บอกว่าบางคนอ่ะยืมเงินก็ไม่ให้นะครับ ก็จอดวินอยู่ด้วยกันนี่แหละแต่ก็ไม่ให้น้อง แล้วพอเดือนมีนาคมอ่ะ น้องก็ได้หนีหนี้หนีสินเข้าไป สเต็ปเดิมเลยนะครับ เหมือนพี่ปองเลย ก็มี พวกพี่ๆที่วินเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง ว่ามันเป็นหนี้รายวันเยอะ หาใช้จ่ายเขาไม่ไหวแล้วตัวเองก็ติดพนันด้วย ก็มีทางเดียวนะครับหนีไป ในเมื่อตัวเองคิดดีแล้ว บางคนก็บอกว่า แทนที่มันจะเอาเงินไปซื้อรถซื้ออะไร แหมไอตอนนั้นแนะนำให้น้องมันเก็บเงินไว้ในบัญชี พอน้องมันหนีไป พอน้องมันไม่อยู่แล้วก็พูดได้นะครับ นี่แหละครับ นะถึงผมบอกว่านานาจิตตัง หลากหลายความคิดเห็น นี่แหละครับบางทีอ่ะ เวลาใครแนะนำอะไรเราไปแล้วเนี่ยให้เราคิดดูดีๆนะครับ ว่าเออเราจัดการตัวเองได้ไหม ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเงินเราเคยเหลือไหม บางคนก็มองว่า เราโตแล้วอ่ะไม่น่าจะเกี่ยวหรอก น่าจะรู้ตัวเองแต่คนเล่นพนันเนี่ยไม่รู้ตัวเองหรอก ผมเคยเป็นมาแล้วจะเก็บเงิน สามพัน เนี่ยไว้กินน่ะ อีกห้าวันเองนะครับ ตอนนั้นก็ได้มันมาบ้างแหละ ที่ไหนได้นะครับมาหมดวันสุดท้าย โอ้โหคิดแบบเป็น คอนเซปต์เลยนะครับว่าจะต้อง เหลือซื้อนั้นซื้อนี้ ซื้อสบู่แฟบเข้าห้องโอ้โหสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย หมด พอเงินออกมาก็เอาไปใช้หนี้เขาอีก เพราะฉะนั้นแล้วของดีกว่า ซื้อกินดีกว่า ง่ายดี เราได้ประโยชน์ด้วย ทุกคนฟังเอาไว้ก็ดีนะครับ เวลาเราได้เงินมาง่ายๆอย่างเช่นถูกหวยอ่ะ อันดับแรกให้นึกถึงสิ่งของก่อนถ้าเราติดพนันนะ สิ่งของดีที่สุดอะไรที่จำเป็นกับเราผมแนะนำเลยไปเลยครับ เราได้ประโยชน์จากมันแน่ถ้าคุณเก็บไว้ในบัญชีอ่ะ มันมีหน้าตาเหมือนกันนะครับฝากถอนโอนจ่าย ยังไงก็ต้องหมด ผมรับประกันได้เลย คนเล่นพนันเนี่ย เอาเถอะ คำพูดนะแสนห้า หรือคำพูดล้านห้าด้วยแต่การกระทำการปฏิบัติแค่บาทเดียว อันนี้คือคนหวนนะครับ แล้วก็มีหลากหลายคนมากในวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย บอกว่าเลิกแล้วเลิกแล้ว แต่สุดท้ายก็เล่น เล่นแล้วก็เป็นหนี้รายวันเขานะครับ มาเล่าให้ผมฟังก็เยอะ ก็ได้แค่เล่าแต่ก็ไม่ยอมเลิก ผมจะบอก ทุกคนให้นะครับว่า ในบรรดาวินมอเตอร์ไซค์ ในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนครที่ผม วิ่งอยู่เนี่ย ไม่มีใครติดตามผมเลยนะครับ อ่ะคุณฟังไม่ผิดแน่นอน น่าจะมีอยู่คนเดียวแหละคือพี่สมจิต ที่เหลือเขาไม่ได้มีความเชื่ออะไร เขาไม่ได้ สนใจอะไรหรอกครับ เขามั่นใจว่าเขาเล่นได้ เขามั่นใจว่าเขามีสูตรเป็นของตัวเอง บางคนก็ได้แค่บอก บางคนก็ได้แค่พูดคุยแต่ไม่ทำตาม แต่แปลกนะครับ สำหรับคนที่อยู่ไกลอย่างชลบุรีเนี่ย หรือระยองเนี่ยติดตามผมเยอะ เพราะเขามองว่าเออวิธีของผมเนี่ย มันช่วยให้เขาเนี่ย จิตใจดีขึ้นแล้วก็มี เงินเก็บเหลือบ้างแต่ไอคนที่อยู่ใกล้กันน่ะ ในปัจจุบันเนี้ย ไม่ฟังหรอกครับเวลาหมดมาก็มาคุยกับเรา ก็ตามนั้นแหละครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนแหละ เวลา พ่อกับแม่น่ะหรือแฟนเรามาบอกเราให้เรา หยุดเล่นพนันเราเชื่อไหมถ้าเรายังติดอยู่ ผมเดาว่าไม่มีใครเชื่อหรอก มันต้องหมดจริงๆ ไปต่อไม่ได้จริงๆน่ะ ถึงมันจะรู้รสชาติ แห่งการหมดจริงๆนะครับ แต่เรามีโอกาสไม่ไปถึงจุดนั้น ก็คือต้องเลิกวันต่อวันแล้วก็ต้องเลิกตั้งแต่วินาทีนี้ ฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าเล่นเลยการพนันเนี่ย ผมเห็นมาเยอะมาก ส่วนมากจะหนีหนี้หนีสินเข้าไปนะครับ ถ้าใครติดทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยโอกาสที่จะไปเร็วมากกว่าคนอื่นเขาเลย แล้วก็ ถึงจุด แตกหักของชีวิตไวมาก พยายาม ใช้สตินะครับ พยายามคิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนนะครับ เห็นเขาได้ก็อย่าอยากได้เหมือนเขานะครับ เพราะการลงทุนน่ะ มันมีความเสี่ยง เราต้องเสี่ยงก่อนดิ แต่ทำงานน่ะเราได้แน่ๆผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำงานเนี่ยต้องรู้เงินเดือนของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าเราเงินเดือนหมื่นห้าเราก็ต้องพอใจกับเงินเดือนแค่หมื่นห้าของเรานะครับ อย่าอยากได้แสนห้า ล้านห้าเหมือนคนอื่นเขาเลยอย่าอยากเป็นนักธุรกิจจำเป็นเลยนะครับ มันไม่ดีหรอก แน่นอนเราอาจจะเคยเก่งสูตรในครั้งก่อนๆแต่วันนี้เราสู้มันได้แล้วเออสู้มันไม่ได้แล้วก็ต้องยอมแพ้นะครับเพราะมันเป็น เอ ไอ เราเป็นคน เรามี มีเลือดมีเนื้อมีความเสียใจ มีดีใจมีร้องไห้แต่ เอ ไอ ไม่มีนะครับมันพร้อมที่จะเดินหน้าแดกคุณอย่างเดียวนะครับถ้าคุณมีเงิน แต่ถ้าวันไหนคุณไม่มีเงิน มันก็ไม่ได้ปลอบคุณนะครับ นั่นแหละครับเขาเรียกว่าระบบกินออนไลน์ สำหรับพวกเรา ถ้าใครยังเลิกไม่ได้ก็หมด แบบออนไลน์เหมือนกันนะครับผม สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไปเลิกพนันวันต่อวันให้ได้ คิดไตร่ตรองให้ดีนะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่ ก็ ต้องเลิกแล้วแหละ วันข้างหน้าคุณอาจจะหมดเหมือนเขาอย่างแน่นอนใครที่กำลังเลิกได้หนึ่งวันสองวันตามที่ผมได้เห็นใน คอมเมนต์ หรือที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาก็เอาใจช่วยอย่างเต็มที่นะครับให้ผ่าน วงจรแห่งการ เลิกพนันไปให้ได้วงจร อันบัดซบไปให้ได้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอนอยู่ที่ว่าใครจะลงมือทำได้ก่อนกันเท่านั้นเอง โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป อี พี ที่ แปดสิบเก้า ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ